สวัสดีครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับอยู่กับผม KunYUKI นะฮะ แล้วก็วันนี้เรากลับกันมาใน School Days HQ นะครับ ก็เดี๋ยวมาเล่นกันต่อเลยใน อ่า episode สี่นะฮะ มาต่อกันจาก part ที่แล้วกันเลย หลังจากที่
伝統っていうのかな。
อ่า
とにかくそういうのがあるんだって。
ไม่มีอะไรมั้งเนี่ยนี่
ふーん。それじゃあナナミは
ก็คือหลังจากที่
彼氏と二人で回るの？
จบ อี พี สาม ก็คือเหมือนกับ
<laughs> まあね。
โคโตโนฮะกับ อ่า
刹那は？
มาโคโตะนี่จะเว้นระยะกันนะครับ
私、相手がいないし。
えー、本当に？あ。
あ、か、
มาไปไม่ไกลไปเนี่ย
甘露寺。ナナミって、桂さんと知り合い？
同じ中学ってだけだけど。刹那こそ、
คือนานามิบอกว่าเคยอยู่โรงเรียน
あいつ知ってるんだ。
桂さん、
มอต้นเดียวกันนะ
よん組の実行委員だから。
ふーん。
ふーん。それじゃあナナミは彼氏と二人で回るの？
<laughs> まあね。刹那は？
彼氏と二人で。
ไปด้วยกันกับแฟนอย่างนั้นเหรอ
誠くん。
มาโคโตะคุง
みなみ、設計図できたって？
し、声大きい。
そうだよ。
อันนี้เดี๋ยวผมสรุปให้เลยแล้วกันนะครับอันนี้พวกเธอ
男子に内緒なんだから。
まあ見てよ。
คุยกัน
はあ、
ถึงเรื่องที่ทำไอ้นี่นะครับที่มันเป็นที่พักนะครับ
これがお化け屋敷の設計図？
ที่ให้คนมามีเซ็กกันอะ
だけど、例のあれ、ないんじゃない？
うん。これは男子に見せるやつ。それでね、これが本当の設計図。
にまいあるんだ。えーっと。
あ、黒板がこっちだから、こう見てみて。
うん。えーっと。あ、ここ？
そう。
ちょっと狭すぎない？
これ以上広くするとバレるって。
อืมถ้าทำใหญ่กว่านี้เดี๋ยวความจะแตก
そうかな。
それに、
เอานะ
二人横になれればいいんだから、そんなに広くなくていいの。
わ、
แต่อยากอย่างมันไม่ต้องกว้างขนาดนั้นหรอก
やらしい。
เพราะว่าเรามันต้องนอน
ベニヤもらってきたよ。
นอนราบอยู่แล้วอะ
ああ、できたの？
うん。ほら見て。
へえ、こうなるんだ。
โอ้โห
なんだかすごいね。
でしょ？
ยอดไปเลยนะเนี่ย
ねえ、乙女も誘うんでしょ？
แล้วโอโตเมะจะชวนเขามาด้วยหรือเปล่า
え？例の片思いの彼？
ผู้ชายคนนั้นใช่ไหม
えっと、わかん
เออฉันไม่รู้หรอก
ないよ。
บางทีเขาน่าจะปฏิเสธนะ
断られると思うし。そんなことないよ。
ไม่มีผู้ชายคนไหนจะปฏิเสธเธอหรอกนะ
乙女ちゃんに告白されて、断る男子なんていないよ。
そうそう。
それで、乙女の好きな子って誰なの？
แล้วผู้ชายที่โอโตเมะชอบนี่คือใครเหรอเนี่ย
言えない。ええー、ほら、話してばっかりいたら明日までに間に合わないよ。
うん。
อืมถ้ามัวแต่คุยกันเดี๋ยวก็เตรียมไม่ทันหรอกนะ
じゃあ始めよう。
うん、そうだ。
後でジョバスのみんなも手伝ってくれるって。
แล้วก็ผู้หญิงในชมรมบาสน่ะบอกว่าอยากจะมาช่วยทีหลังน่ะ
あの、
なんだよ。
小泉さんたちの担当箇所もそろそろ作り始めないと下校時間に間に合わないと思うんだけど。
อ่า
せいな、今からやるところだよ。
いちいち口出しすんな。あたしらは自分のペースでやってんだよ。
บอกว่าเดี๋ยวจะทำไม่ทันนะครับ
ごめんなさい。
あっち行ってなさいよ。
พวกเธอสามสี่คนนี้ก็คือไม่ชอบโคโตนะฮะนะ
く、ちょうどやろうとしてる時にうざいんだから。
男子だってサボってんだから、そっち注意しろよな。
男子に受けたいからって、あたしらばっかり目の敵にしてるんだよ。
เพราะว่าเธอน่ะอยากจะ อ่าเธอเธอน่ะอยากจะ popular กับผู้ชายน่ะเมื่อ
うわ、それ最低。
当日は男とっかえひっかえ。
กี้อะไรวะคำหลัง ไม่เป็นไรไม่มีอะไรสำคัญนะ
うわー、うわー。
そういえばさ、
何？
カツラって
แล้วคาสึระนี่มีพลอยแฟนมีแฟนใช่ไหม
彼氏いるよね。誰？うん、
ใครอะ
噂なんだけど。
เป็นแค่ข่าวลือนะ
に組の友達がこの間榊野町でさん組の男子と一緒に歩いてるのを見たって言ってたんだけど。
เอ่อเพื่อนจากห้องสองฉันน่ะเห็นเธอเดินอยู่ที่
はあ、
ซากากิโนะโจน่ะกับ
それは絶対付き合ってるよね。
ผู้ชายห้องสามปะเมื่อกี้นี้
どうかな。彼氏じゃなくて売りかもよ。
บางทีอาจจะเป็นลูกค้าเธอก็ได้นะจะไม่ใช่แฟนก็ได้
売りって？援助交際。
それで誰と歩いてた
เอ่อแบบว่าจ่ายเงินแล้วก็เดทกันน่ะ
うん、さん組の、なんて言ったかな。
จากห้องสามอ่ะ
ほら、えー、っと、
เหมือนจะว่าจะชื่ออีโต้หรือเปล่านะ
伊藤っていたじゃない？ちょっと地味な。
伊藤？いたっけ？
うん、間違いないよ。さん組の伊藤。
อืม ใช่ไม่ผิดแน่
そうすると伊藤は桂と？
เอ่ออีโต้นี่คือเป็นลูกค้า
売りなの？
なわけないでしょ。
ของคาสึระเหรอ
乙女？
ไม่ใช่หรอกนะ
一緒に歩いてたからって
เอ่อไม่
売りなわけないじゃない。
พวกเขา
たまたま偶然会っただけかもしれないでしょ。
อืมเดินด้วยกันเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาจะซื้อเธอมานะ
えー、でもさん組の男子とカツラって接点ないし。
แต่ผู้ชายจากห้องสามเนี่ยไม่น่าจะมีคอนแทค
売りじゃないって絶対。
じゃあ
คาสึระนะ
付き合ってるのかな？
งั้นพวกเขาคบกันหรือเปล่านะ
違うって。ああいう男をたらし込むような女相手だと男はみんな騙されるだけで、絶対付き合ってなんてない。
ふーん。
อ่าฮะเหมือนเธอบอกประมาณว่าไม่มี
何？
乙女が誘おうとしてる相手が分かっちゃった。
ทางคบกันหรอก ว่าคาสึระจะไปหลอกเธอหลอกอิโต้หลอกมาโคโตะมาอะไรเงี้ย
何言ってんのよ。
ชายที่โอโตเมะชอบเนี่ยคืออ่าอีโต้เอง
誰？誰？
言っちゃって良いですかな？良いですかな？
เหรอเนี่ย
やめてよ。
誠。
อะไรเล่า
なんだよ。
メニューの紙、やっぱ青がいいんだと。取ってきてくれないか。
เอ่อมีอะไรสีฟ้านะเมนู
わかった。
ほら世界、ダーリン見てないでここ縫う。
อ๋อช่างมันแล้วกัน
見てないってば。
อย่ามัวแต่จ้องด่าลิงก์เธอสิมาทำงาน
何よダーリンって。
ด่าลิงก์นี่หมายความว่ายังไงนะ
どうかしたの？世界ってばさ、
ก็เซไคเนี่ย
バカ。何よ。
เออเหมือนคือ
お、できてるね。
พวกเพื่อนเซไคนี่ก็คือเข้าใจผิดนะครับ
うーん、まだスカートだけ。
ว่าคบกับมาโคโตะนะ
って言っても、ブラウスはもうあるし、ほとんど完成じゃない？
明日までにはなんとか
ฉันคิดว่าพรุ่งนี้น่าจะทำ
かな。
明日間に合わなかった人は自由行動禁止。
ทันนะ ถ้าใครถ้าพรุ่งนี้ใครทำไม่ทันแล้วก็จะ
え
ななみも、
ไม่มีเวลาว่างนะ
もしできてなくて明日彼とイチャついてたら死なすから。
ถ้าเกิดว่านานามิมัวแต่ไปเที่ยวกับแฟนแล้วก็
あ、私はジョバスの方の手伝いあるし。
เอ่ออ่านไม่ทันแป๊บ อืม พรุ่งนี้ต้องทำงานหนักแน่ ถ้าเกิดวันนี้ไปเที่ยวกับแฟน อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าฉันต้องไปช่วยชมรมบาสหญิงนะ
甘い。ジョバスは午後からだから、午前の当番終わってからでも間に合うの知ってるんだから。
ひひ。
เอ่อ
世界もだからね。間に合わなかったらダーリンとイチャつくの禁止。
เธอก็ด้วยนะเซไค อย่าโนแต่ไปจูจีกับดาลิง
だからダーリンじゃないって。
ก็บอกแล้วไงว่าไม่ใช่ดาลิงอะ
沢永。やっぱり長机は倉庫にある。
ええ、さっき行った時はなかったぞ。
探し方が悪いんじゃない？左奥にあった。
อืมให้ไปเอาของมาอีกทีนึงครับ
見つけたんなら取ってきてくれてもいいのによ。
女の子に重いもの持たせない。ほら行きな。
อ่าจะให้ผู้หญิงไปแบกของหนักๆได้ไงอ่ะ
でもよ。
いいから走る。ほら。
わ、わかったよ。
失礼します。
あ。
อ่า เอ่อ ไฮแล้วกันนะ ไฮ เอ่อ
こんにちは。
สวัสดี อ่าค่ะ
はい。
俺、色紙取りに行くんだけど。
ฉันจะไปที่ห้องสภานักเรียนน่ะ
そうなんですか。
ことの葉は？
แล้วแล้วเธอล่ะ
私は
ว่าฉันจะไปเอา
倉庫にパイプ椅子を取りに。
จะไปเอาเก้าอี้นะคะ
折りたたみの？
はい、お化け屋敷に使うんです。
จะใช้สำหรับบ้านผีสิงน่ะ
そっか。
はい。あとろっ脚運ばなくちゃいけないから。
มีหก
六脚も、
เอ่อ ต้องเอาไปเอาเก้าอี้หกตัวนะครับ
そんな重いものを。
ตั้งหกตัวเลยเหรอ
私、実行委員ですから。
ก็ฉันเป็นเจ้าหน้าที่ของ เป็นคณะกรรมการของงานอะ เอ่อ อยากให้ช่วยมา
手伝おうか。
อยากให้ฉันช่วยไหม
えっと、
เอ่อ
だ、
ไม่ ไม่เป็นไรค่ะ
大丈夫です。
でも、
แต่ว่ามันน่าจะหนักนะ
そんな重いものを。
平気ですから。
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
そうだよな。
ก็คงงั้นสินะ
手伝えるような立場じゃないか。
ฉันไม่ควรจะช่วย
距離を置くって言っても、
ฉันเป็นคนบอกเองแท้ๆว่าให้ทิ้งระยะห่าง
隣のクラスなんだから。
แต่ว่าเราอยู่ห้องข้างๆกันมันก็ไม่แปลก
そりゃ、会うこともあるよな。
ที่จะมาเจอกันแบบนี้
俺は、
ฉัน
ことの葉のこと。
ฉัน เอ่อ ฉันเสียใจแล้วกัน พอโตโนฮะขึ้นครับ
未練あるよな。
เสียใจสินะ
やっぱり、
สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น
いつもついことの葉のこと考えちゃうし。
ฉัน หยุดตัวเองไม่ได้เลยที่จะคิดถึงเธอนะ
ちょ、ちょ、う、う。
うわっ、あ、わ、
เออ
悪い。
ขอโทษนะ
大丈夫か？
มันเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
はい、
ไม่ไม่เป็นไร
多分。
ほんとごめん。
ค่ะ ขอโทษจริงๆนะ
怪我してないか。
は、はい。
ไม่เจ็บมากใช่ไหม
よかった。
それじゃあ、失礼します。
ちょ、ちょっと待って。
คือว่าเดี๋ยวก่อนนะ
その椅子、クラスに運ぶところ？
เธอจะเอาเก้าอี้กลับไปที่ห้องหรือเปล่า
はい。
手伝うよ。
เดี๋ยวฉันช่วยเองนะ
あ
แบบว่าไม่ไม่เป็นไรจริงๆค่ะ
の、大丈夫ですから。
いいから。
ไม่ต้องไม่เป็นไรหรอกนะ
ありがとうございます。
えーっと。
あ、
เออคือว่าฉันชื่อว่าคาซึระค่ะจากห้อง
桂です。よん組の。
俺さん組の沢永。
สี่ ฉันสวานากะนะห้องสามนะ
知ってます。
本当に？
ええ、
เออฉันรู้จักค่ะ
誠くんの話もよく。
คือว่ามาโคโตะคุงนะพูดถึงคุณ
誠？
う
บ่อยๆ
うん、なんでもないです。
แบบว่าไม่มีอะไรหรอกค่ะ
誠と知り合いなの？
รู้จักมาโคโตะงั้นเหรอ
いえ、あの、
เออคือว่าไซโอนจิซังแล้วก็มาโคโตะคุงน่ะ
西園寺さんと誠くんと、
ฉัน แบบว่า
その、なんていうか。
ああ、あの二人のつながりなんだ。
อ๋อคือรู้จักสองคนนั้นงั้นสินะ
あ、はい、
อ่ะค่ะประมาณนั้น
そうなんです。
あいつらほんと仲いいでしょ。
พวกนั้นเนี่ยสนิทกันดีใช่ไหมล่ะ
そうですね。
に学期になるまでは俺も結構誠と遊んでたんだけど、
ฉันน่ะก็เคยเอ่อ
あいつ西園寺と付き合うようになってから。
ไป อยู่กับมาโคโตะบ่อยๆนะนะแต่ว่าตอนนี้
付き合ってないですよ。
え？
เอ่อ อะไรนะ อ่านไม่ทัน อ่า อ่า ประมาณนั้น แต่ว่า ไทไทสุเกะก็บอกว่า แต่ว่าตอนนี้มาโคโตะคบกับไซออนจิแล้ว แล้วโคโนฮะก็บอกว่าไม่ครับเขาไม่ได้คบกัน เอ๊ะ จริงเหรอ
そうなの？
あ、いや。
ค่ะ แบบว่า
あいつらから聞いたの？
ได้ยินมาจากพวกนั้นเหรอ
ええ、まあ。
何もたもたやってんだかな。
ไม่รู้พวกนั้นจะเก็บเป็นความลับอะไรกันนะ
いやね、清浦とかうちの女子は
เพราะว่าคิโยอุระแล้วก็
あいつら付き合ってるって言ってたから、
พวกผู้หญิงคนอื่นนะบอกว่าพวกนั้นน่ะคบกันน่ะฉันก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นน่ะ
俺はてっきりもう付き合ってるんだと。
いつも一緒にご飯食べてたからですか？
เพราะว่าพวกเขาเนี่ยกิน อ่าข้าวกลางวันด้วยกันตลอดใช่ไหมล่ะคะ
いつも二人きりで昼飯食ってればね
まこ、うん、
อ่า
伊藤君は
ฉันหมายถึงว่าเอออีโต้คุงนะเขามีแฟน
彼女いますから。
え。
แล้วนะคะ
え、本当に？
จริงเหรอ แบบแล้ว
西園寺じゃなく？
ไม่ใช่ไซออนจิด้วยเหรอ
そうなんだ。
ค่ะ จริงเหรอเนี่ย ฉันไม่รู้เรื่องเลยนะ
知らなかった。
ちょっと、
คือว่าพวกเขาทะเลาะกันนิดหน่อย
喧嘩したりするけど、
แต่ว่าพวกเขายังคบกันอยู่ค่ะ
でも、付き合ってるんです。
まあ、付き合ってれば喧嘩ぐらいするでしょ。
ก็ คู่รักทะเลาะกันก็
そ、そうですよね。
คงไม่แปลกนะ
そうそう。喧嘩してたとしても一緒に回ろうって誘って
ถึงแม้ว่าจะทะเลาะกันเนี่ย ถ้าเกิดว่า
仲直り完了でしょ。
เอ่อ ขอแบบใช้เวลาร่วมกันกับเขาที่งานเนี่ย
ああ、
เดี๋ยวต้องคืนดีกันแน่
あのさ、ちょっと、
คือว่าฉันแค่
あくまで参考なんだけど、
สงสัยอะนะ
はい。
なんていうか、
แบบว่าพรุ่งนี้มันมีงานเทศกาลใช่ไหม
あ明日から学祭でしょ。
ええ。
เราจะขอเธอไปใช่ไหมเนี่ย
もしよかったら、
ถ้าเกิดว่าเธอไม่ว่าอะไรเนี่ยเราไปเดินงานด้วยกันกับฉันไหม
一緒に回らない？ダメかな。
ごめんなさい。
ไม่ได้เหรอ ขอโทษนะคะ
私、
คือว่าฉันมีแผนแล้วน่ะ
約束があって。
そ、
เออเอองั้นเหรอ
そうなんだ。あ、残念だな。
あ、沢永さんさん組なんですよね。
อืมซาวาโนกะซังนี่อยู่ห้องสามใช่ไหมคะ
え、ああ。
西園寺さんを誘うのも
ทำไมไม่ลองชวนไซออนจิซังดูล่ะคะ
どうですか？
西園寺を？
ええ。
ไซออนจิเหรอ
私から頼んでみましょうか。
ให้ฉันเอ่อขอให้ไหมล่ะคะ
ちょ、ちょっと待って。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
西園寺さんじゃ嫌ですか？
ไม่อยากไปกับไซออนจิซังเหรอคะ
そんなことないけど、でも西園寺は誠と。
ไม่ใช่หรอก แต่ว่าไซออนจิแล้วก็มาโคโตะน่ะ
大丈夫ですよ。
そ
ไม่เป็นไรหรอกนะ
う、なのかな。
งั้นเหรอ
はい。もし
ถ้าเกิดว่าเธอเห็นด้วย
誘えたら、私たちと一緒に回りませんか？
ทำไมไม่ไปเดินงานด้วยกับพวกเราล่ะคะ
桂さんと？
私も誘って
กับ คาสึระซังน่ะเหรอ
仲直りできるように
ฉันจะชวนเอ่อ
頑張ります。
そっか。
แฟนมาด้วย
桂さんも彼と喧嘩してるんだ。
ちょっと行き違いになっちゃって。
อ๋อคาสึระซังที่ทะเลาะกับแฟนเหรอ
でも、些細なことですから。
คือพวกเราเข้าใจกันผิดนิดหน่อย แต่ว่ามันไม่มีอะไรหรอกค่ะ
ふーん。
ここです。ありがとうございました。
いや。
それじゃあ、頑張ってくださいね。
ถ้างั้นก็พยายามเข้านะคะ
あ、ああ、西園寺か。
อันนี้เหมือนจะซับซ้อนแล้วทีนี้ จะสลับไปให้ไทไอไทสุเกะไปคู่กับเซไคละ
はい。
ไง ตื่นอยู่เปล่า
バカ。
แล้วฉันไม่ตื่นแล้วจะรับโทรศัพท์ได้ไงเล่า
起きてるから電話出るんだろ
ก็ ก็ใช่นะ
う。それで、
แล้วมีอะไรเหรอ
なんだよ。
คือว่าฉันแค่สงสัยว่านายตื่นอยู่หรือเปล่า
なんだよ、それ。
อะไรของนาย แบบว่า
ん？
มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
なんかあるのか？
คือ
お前。
นายจะสารภาพรักข้างบนน่าจะกล่าวปะ
愛の告白か？
เนี่ยจะสารภาพรักเหรอ
あ。
เออคือว่าฉัน ฉันต้องการคำแนะนำหน่อยนะ
バカ、
เฮ้ยไอ้บ้า
よせ。俺は
อะไรนะ
同性愛はダメだ。
เฮ้ยฉันไม่ได้เป็นพวกโฮโมนะเว้ย
他当たってくれ。
เฮ้ย มันจะแปลเป็นไทยยังไงวะ เดี๋ยวนะ อ๋อ ฉันไม่ได้ชอบไม้ป่าเดียวกันนะ คือว่านายแล้วก็ไซออนจิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม้ป่าเดียวกันอะไร
俺はお前のことは友達としか思えないからな。
ฉันคิดว่านายกับนายแค่เพื่อนนะโอเคเปล่า
いいか、分かってくれ。
เฮ้ย ไอ้บ้า ฉันไม่จะสารภาพรักกับแกทำซากอะไรเล่า
じゃあ誰だ？
งั้นใครอะ ฉันไม่ว่าอะไรนะถ้าเกิดว่าฉันไม่เห็นนะ
俺の目の届かないところでやってくれる分には文句は言わ
ไปทำนอกห้องแล้วกันนะ
ないから、クラスの外で。
ก็บอกแล้วไงว่าไม่เชื่อเรื่องไม้ป่าเดียวกันโว้ย
違うのか。
ไม่ ไม่ใช่เหรอ
男の開いた胸元とか、
นายคงไม่ได้มีอารมณ์ตอนเห็นผู้ชายโป๊หรือเห็นซิกแพคอะไรใช่ไหมเนี่ย
引き締まった二の腕とか見て、ときめいたりしないのか。
ใช่ได้ไงเล่า
そうか。安心した。
นี่มึงเอาฮาเนี่ย
は
เอาฮา
あ？そうだよな。
อ่าก็คงงั้นน่ะ
大輔はシスコンだもんな。
ก็นายเนี่ยเป็นซิทคอนนี่นะ
姉以外に興味あるわけないか。
ไม่มีทางที่นายจะไปสนใจคนอื่นหรอก
でもそうだろ？
แต่ว่าก็จริงใช่ไหมล่ะ
そうなのか？
คือว่ามันมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ฉันสนใจอยู่นะ
お、
つうか、そいつを学祭に誘いたいっていうか。
อ่า คือฉันอยากจะชวนเธอไปที่งานเทศกาล
郊外の女か？
いや、
นอกโรงเรียนเหรอ
同じ学校。
ไม่ โรงเรียนเรานี่แหละ
俺らのクラス？
ห้องเราหรือเปล่า
ああ。
อ่า มานั้น
誰だよ、
อะไรอ่ะ
聞かせろって。
บอกฉันเลยดิ
な。
แบบว่า
西園
ไซออนจิน่ะ
え？
俺、お前が西園寺と付き合ってるって聞いてたから、
ฉันได้ยินว่านายคบกับไซออนจิอยู่
誘えないと思ってたんだけど。
ฉันก็เลยคิดว่าไม่น่าจะชวนเธอได้
ああ。
だけど、
แต่ว่า
お前はどうも西園寺とは付き合ってなくて、
ดูเหมือนว่านายจะไม่ได้คบกับเธอ
他に付き合ってる彼女がいるらしいって。
ฉันก็เลย ฉันได้ยินว่านายคบกับผู้หญิงคนอื่นอยู่ เอ่อ เอ่อ ไม่ตอบแล้วกัน
いいって。
ไม่เป็นไรนะถ้านายไม่อยากจะพูดนะว่านายคบกับใครเนี่ย
お前が言いたくないなら、誰と付き合ってるかなんて追求しない。
ฉันจะไม่บังคับนายก็แล้วกัน
お前の彼女が誰だっていいんだ。
ไม่สำคัญหรอกว่าแฟนนายจะเป็นใครนะฉัน
ただ、俺は西園寺を誘うのに、お前に気兼ねしてたから。
คือฉันไม่ได้ไม่อยากจะชวนไซออนจิทั้งที่แบบคบกันอยู่อะเมื่อกี้นี้
でも西園寺と付き合ってないって分かったら、
ทั้งๆที่คิดว่าพวกนายสองคนคบกันอยู่มั้ง ไม่อ่านไม่ทัน แต่ว่าตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าพวกนายไม่ได้คบกันน่ะ
明日はちゃんと勇気出して誘えそうな気がしたからさ。
เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะลองชวนเธอดูอะ
ごめんな、
อ่า
変な電話して。
ขอโทษทีนะที่โทรมาแปลกๆ
さて、明日は頑張るぞ。
พรุ่งนี้ฉันจะพยายามแล้วกันนะ
まあ見ててくれ。
คอยดูฉันด้วยล่ะ เราจะเอาไงดีวะเนี่ย เราไม่ขัดแล้วกันนะ อ๋อ
大輔と
ไทซึเกะจะ
世界は、
กับเซไคน่ะเหรอ
そうだよな。
ก็ใช่แล้วนะ
世界は
ก็เซไคน่ะ
女子だけじゃなくて
popular นี่นะ
男子にも人気があって、俺なんかと一緒にいること自体不自然だったんだよな。
มันก็แปลกนั่นแหละที่พวกเราสองคนจะอยู่ด้วยกันตลอด
大輔が誘いたくなるのも
มันก็ปกติที่
当然だよな。
ไทสุเกะจะชวนเธอ นี่มันเหมือนมันลังเลอยู่เนี่ย
俺は何やってんだろう。
เหมือนจะลังเลอยู่นะครับ ว่าจะเอายังไงดี
誠くん、学祭一緒に回りませんか？
มาโคโตะคุงอยากจะไปเดินงานโรงเรียนกับฉันไหมคะ
誠くん、学祭一緒に回ってください。
มาโคโตะคุงช่วยไปเดินด้วยงานโรงเรียนด้วยกันกับฉันเถอะค่ะ
誠くん、学祭の間だけでも一緒に。
อืมเหมือนเธอจะฝึกพูดนะครับ
うん。えっと、えっと。はあ、ダメだ。
ไม่ได้นะ
電話する勇気も出ないよ。
ฉัน
お姉ちゃん、
ไม่กล้าโทรไปหาเขาด้วยซ้ำไป
お母さんがお風呂入りなさいって。
はいはい。はあ、明日、
พรุ่งนี้เดี๋ยวฉันจะลองชวนเขาดู
会ったら、誘う。
ถ้าเกิดว่าฉันเห็นเขานะ
うん。ん？世界？世界？
え、あ、え、うん。
こっち、もうすぐ終わりそうだけど、
ทางนี้เกือบเสร็จแล้วนะ แล้วเธอล่ะ
世界は？
ああ、私ももうちょっとだけど。
เออฉันฉันเอออีกนิดนึงน่ะ
まあ、放課後の時点でほとんどできてたしね。
う、うん、そうなの。
だけど、その後はほとんど進んでないみたいだけど。
อ่าฮะ ไม่คืบหน้าเลยนะ
うーん。明日、何か気になることあるの？
เธอกังวลเรื่องอะไรหรือเปล่าพรุ่งนี้น่ะ
そんなことないよ。
ก็ไม่
全然オッケー。
หรอกน่า
それならいいけど。
うん。あ、あのさ、
เออคือว่านะ
何？
ナナミすごい張り切ってたよね、
นานามินี่ตื่นเต้นมากเลยใช่
学祭。
それは、
ไหมงานเทศกาลน่ะ
張り切ってたっていうか、
แบบนั้นเรียกว่าตื่นเต้นเหรอ
違うの？
下がってる。
坂、ああ、
โกโลอิงนี่คืออะไรอะเรือส่องแสง
ナナミ彼氏と一緒に回るって言ってたっけ。
อ่าเหมือนคือว่าเธอจะไปกับแฟนใช่ไหมนานามิน่ะ
娯楽の少ないうちの学校じゃ、カップルのメインイベントみたいなものだし。
そっか。
อืม
知ってる？榊野学園伝統と伝説。
หรือหรือเปล่ามี ตำนานเกี่ยวกับอะไรนะเมื่อกี้นี้
何それ。
まず、クラスごとの出し物があるでしょ。
น่าจะโรงเรียนปะอ่านไม่ทัน อ่ามันมีตำนานเกี่ยวกับงานเทศกาลโรงเรียนน่ะ
うん。
それを一緒に回るのが一つ。
そうなの？
อือฮึ
一緒に回ろうっていうのは告白と同じ意味らしいよ。
ถ้าเกิดว่าไปเดินที่งานโรงเรียนด้วยกันเนี่ย มันก็เหมือนกับการสารภาพรักนั่นแหละ
か。それはそうかもね。
อ่า ก็คงไม่แปลกอะนะ
あとは、毎年いくつかのクラスにあるらしいっていう
แล้วก็มีตำนานห้องพัก เนี่ย มันจะมีห้องพักอยู่ด้วยนะ
伝説の休憩所。
休憩所？
ห้องพักเหรอ
出し物の隙間にこっそりカップルが二人きりになれるスペースが作ってあって、
มันจะมีจุดอยู่จุดหนึ่ง มีที่ให้คู่รักเนี่ยแอบไปแล้วก็ไปพักด้วยกัน
そこでご休憩するっていうの。
ご休憩って。
ได้ เอ่อ พักนี่คือ
例年先生たちが目を光らせてるらしいんだけど、
พวกอาจารย์น่ะก็พยายามหาอยู่ทุกปีนะ
必ず何箇所かあるらしいよ。迷路の隙間にベッドが入るくらいの隙間と、散乱したコンドーム。
แต่ว่า อืมทุกๆปีมันก็จะมีอยู่นะครับ
うわ。
伝説っていうか、
มันเป็น
女子に伝わる伝統なんだけど。
เอ่อเหมือนกับเป็นตำนานที่
女子？
そう。
ส่งต่อกันมา
休憩所は必ず女子主導で、
พวกผู้หญิงน่ะรู้กันนะ
男子は女子に引っ張られていくんだって。
うわ。
でね、誘い方は、
อ่าแล้วคือผู้หญิงก็จะชวน
右手をこう
ผู้ชายนะครับ
握って、
แล้วก็คือยื่นมือออกมาใช่ไหม
前に差し出すの。
パンチ。
違うって。
ยื่นมือออกมาเมื่อกี้ ยื่นมือออกมา อ่า ก็คือกำ ก็คือกำเอาไว้นะครับ กำแล้วก็ยื่นมือออกมา อ๋อ คือแล้วก็มีถุงยางอยู่ในมือนะครับ อ๋อ เราเคยเห็นแล้วไง ที่โคโตโนะฮะ ชวนมาโคโตะ คืออันเดียวกันนะครับ
握った手にコンドームが入っていて、オッケーだったら男子がそれを受け取るんだって。
ถ้าเกิดว่าผู้ชายรับเนี่ยก็แปลว่าเขาตกลง
うわー、エロエロすぎっす。
แต่ว่ามัน ลามกเกินไปแล้วนะ
今年は女バスが仕込んでるらしくて、
อืม
ナナミも休憩所設営に大忙しだって言ってた。
ชมรมบาสหญิงน่าจะทำมันปีนี้
そうだったんだ。女子バスケ部が知らなかった。
世界、最近付き合い悪いから。
เพราะว่าช่วงนี้เธอน่ะไม่ค่อยได้มาอยู่กับพวกเรายังไงล่ะ
うん。ごめんね。
คือว่าโทษทีนะ
世界は誘うの？
え？
จะชวนเขาหรือเปล่า
一緒に回るんでしょ？
จะไป
休憩所寄るなら、
งานเทศกาลด้วยกันใช่ไหม
ナナミに場所聞いておくけど。
ถ้าเกิดว่าจะใช้ห้องพักแล้วก็เดี๋ยวฉันจะบอกนานามิให้นะ
き、休憩所って。
แบบว่าห้องห้องพักเหรอ
そっか。
う、何よ。
อะอะไรเรา
まだしてなかったんだ。
ยังไม่ได้ทำกับอีโต้ใช่ไหมล่ะ
伊藤と。
し、し、し、してるわけないでしょ。
ก็ก็ก็แหงอยู่แล้วสิ
はあ。
だって、
ก็
一緒に回る約束すら
เราไม่ได้สัญญาว่าจะไปเดินงานด้วยกันด้วยซ้ำอ่ะ
してない。うわ。だって、
แบบว่า
無理だし。
มันไม่มีหวังหรอก
どうして？
ทำไมอ่ะ
今電話して聞いてみれば？
ทำไมไม่ลองโทรหาเขาดูล่ะ
え、えー、で、電話ぐらいなら、
อ่า ถ้าโทรแล้วก็ก็
いいかな。
いいんじゃない？
คงได้ละมั้ง
この時間ならまだ起きてると思うけど。
น่าจะยังตื่นอยู่นะตอนเนี้ย
で、でも、予定あるよ、絶対。
แต่พรุ่งนี้เขาคงมีแผนแล้วล่ะนะ
誰と？
กับใครล่ะ
他の女子の誘いを受けるなんてないでしょ？
เขาไม่น่าจะมีทางที่จะรับคำ
伊藤だったら。
受けるに決まってるよ。
เชิญจากคนอื่นหรอกมั้ง ทำไมจะไม่ล่ะก็เขาคบกับคาสึระ
桂さん付き合ってる。
ん？
ซังอยู่น่ะ
な、な、
มันไม่มีอะไรหรอกนะ
なんでもない。
ほら、
เซไคก็ไม่คือไม่ยอมบอกเพื่อนนะครับ
電話しなよ。
一応電話するけど、
ว่าคบกับ มาโคโตะนี่คือคบกับโคโตโนะฮะ
ごかいコールして出なかったら終わりね。
うん。
決めたから。じゃあ、電話する。
うん。電話。うん。
โทรศัพท์เหรอ ขอรับนะครับ
はい。
ああ、誠？
อ่า มาโคโตะ
うん。
อะไรเซไคเหรอ
世界か。
อ่า เธอ นายหลับอยู่หรือเปล่าอ่ะ
寝てた。
อ่า
あ、ごめん。
คือว่าขอโทษนะ
いいよ。何？
明日
แล้วมีอะไรอ่ะ
学祭じゃない？
พรุ่งนี้นะงานเทศกาลใช่ไหมะ
それでなんだけど、
ฉันก็เลยแบบว่าสงสัยว่า
明日、
พรุ่งนี้
明日、
พรุ่งนี้น่ะ
だから、
พรุ่งนี้ทำไมอ่ะ
明日なんだよ。
明日も頑張ろうね。
คือว่าพรุ่งนี้ก็พยายามเข้านะ ไม่กล้าบอกนะ
明日、誠は厨房だっけ？
อ๋อ นายจะอยู่ในห้องครัวใช่ไหมะ
おう。パンを刻みまくって、
อ่า
コーヒーと紅茶を入れまくるぜ。
ชงชา หั่นขนมปังน่ะ
世界はウェイトレスだよな。
เธอเด็กเสิร์ฟใช่ไหมะ
うんうん。
まだ衣装できてないだろ
え、
อืม ชุดยังไม่เสร็จเหรอ
今縫ってる。
คือว่าฉันกำลังทำอยู่อะ
う。ま、当日が楽しみだよな。
แล้วพรุ่งนี้ฉันจะรอดูก็แล้วกันนะ
うん。
じゃ、寝るわ。
งั้นฉันไปนอนแล้วนะ
うん、明日も頑張ろうね。
อ่าพรุ่งนี้ก็พยายามเข้านะ
おやすみ。
ああ。
อืม ราตรีสวัสดิ์
ダメじゃん。
あのね、
เขา เอ่อ เขาบอกว่า
ウェイトレス姿が楽しみだって。
พรุ่งนี้จะรอดูฉันในชุด
ああ、
เอ่อ
そうですか。
頑張って縫わなくっちゃ。
ชุดเด็กเสิร์ฟด้วยล่ะมันจะแปลเป็นไทยยังไงที่ดีวะเนี่ย
一緒に回ろうって誘うんじゃなかったの？
เออช่างมันเถอะ ประมาณนั้นแล้วกันนะ
そ、それは明日頑張る。
はあ。私、できたから帰るね。
ああ、うん。
世界もさっさと寝ないと明日持たないよ。
เธอก็นอนด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไม่ไหวเอานะ
うん。そうだ。
うん？
อืม
伝統の最後の一つ。
มันมีตำนานอีกอย่างหนึ่งน่ะ
ああ、うん。
高野祭のフォークダンスがあって、
ม
これに誘
ีเอ่อ โฟล์กแดนซ์อยู่ตอน
うんだ。
ที่งานเทศกาลจบน่ะ
これに誘う。
そうなんだ。
ถ้าเกิดว่าชวนผู้ชายไปแล้วก็
高野祭で一緒に踊れたカップルは、その年は別れ
เอ่อเขาบอกก่อนว่าจะเป็นแบบที่ที่คู่รักเนี่ยเต้นกันนะ
ないって伝説。
その年って限定が妙
อ๋อ เหมือนเมื่อกี้บอกว่าจะไม่เลิกกันหรือเปล่าวะ อ๋อ ถ้าเกิดว่าคือจะมีคู่รักนะครับ ไปเต้นด้วยกันที่ไอ้ตรงแบบว่าที่มันเป็นที่เขาจุดไฟกันอะ รอบกองไฟนะครับ แล้วถ้าเต้นด้วยกันเนี่ยคือก็จะอยู่ด้วยกันแบบว่าหนึ่งปีนะครับ โดยที่ไม่เลิกกันนะ อะไรประมาณนั้น แค่แค่ปีเดียวเองเหรอ
にリアリティあるね。
っていうか、焦った急増カップルの救済策かなって思うけどね。
อืม
フォークダンスか。フォークダンスぐらいなら。
世界、
うん？
頑張ってね。
วันนี้ก็พยายามเข้านะ อ่ะ เดี๋ยวผมตัดไปตรงนี้ก่อนแล้วกัน น่าจะสักประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วมั้ง ก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อแล้วกันนะครับว่า เอ่อ จะเป็นยังไงต่อนี้ก็คือน่าจะเป็น part ของงานโรงเรียนแล้วมั้ง น่าจะตัดมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูต่อแล้วกันว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ สำหรับ อ่า episode สี่ ใน part หน้านะครับ ถ้าเกิดว่าสำหรับ part นี้ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye แล้วเจอกัน ไม่ไหวแล้วฮะ คอแห้งละ